ห้าโมงถึงเที่ยงคืนนะฮะห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืนเปิดบ้านต้อนรับทุกท่าน ไปได้เลยนะครับ หรือบัตรบัตรคอนเสิร์ตหน้างานนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่ว่าถ้าใครไปไม่ได้ก็ซื้อบัตรกลุ่มปิดหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะครับผมร่วม อวยพรวันเกิดจะมีชั่วโมงที่จะ meeting แบบ ให้แฟนคลับได้มาร่วมอวยพรอยู่นะครับประมาณสามสิบนาที แล้วก็ผูกแขนแอนวันที่ห้านี้จะเป็นไหว้ครูก็มีศิลปินแห่งชาตินะครับมี แม่ชวีวันดำเนินพ่อปอฉลาดน้อยส่งเสริมพ่อสมจิตพ่อระเบียบ พ่อระเบียบวาทศิลป์อ้นพ่อเปีย พ่อเปียระเบียบวาทศิลป์ แล้วก็ พ่อวีรพงศ์บอกว่าจะมาด้วยนะครับในวันนั้นก็ ทุกคนก็จะได้เห็นในไลฟ์สดนี่แหละครับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทได้ดูสองวันดูทั้งกิจกรรมดูได้ทำบุญด้วยแล้วก็ได้ดูคอนเสิร์ตด้วยนะครับ แต่ถ้าใครมาก็มาได้นะครับอย่างเช่นวันวันไหว้ครูเนี่ยมาทำบุญก็ ซื้อขนมข้าวต้มมาใส่บาตร หรือมาเอาข้าวที่บ้านพักตักบาตรด้วยกันก็ได้นะฮะ สิได้ทำบุญรวมชาติตักบาตรรวมขัน รอค่ะส่งกำลังใจให้ค่ะ รีบเข้ากลุ่มเลยนะครับเดี๋ยววันงานเนี่ยแอดมินจะยุ่งนะเพราะว่าต้องต้องได้เตรียมอะไรหลายๆอย่างด้วย นะ
แสดงว่าเราต้องไปเจอกันอีกทีคือ เอ็ม วี ใช่ไหม ที่เราจะถ่าย
แซมพี่นิวไม่ได้ไปเหรอถ่ายโปสเตอร์
ไป ไปค่ะ
โอเคเดี๋ยวถ้างั้นขอพ่อไปอาบน้ำก่อนนะ ไปอาบน้ำก่อนเด้อ อ่าฮะ bye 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 ก่อนลูก bye bye ก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
อ่าเนี่ยพี่ลิลินไล่แบบแล้ว bye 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 พี่บอย bye bye เอฟ ซี จุ๊บจุ๊บก่อน bye bye จุ๊บจุ๊บก่อน bye bye จุ๊บจุ๊บก่อน ตาเนี้ยมึงกระทอทัดเอา bye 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 ลูก น้องเพชร bye bye